เปิดโฉมพระพักตร์พระพุทธเจ้า ถ้าเราเห็นว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า และเราเป็นมนุษย์ อาจจะเข้าไม่ถึง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำให้ท่านเป็นมนุษย์จริงอย่างที่ท่านสอน มันจะเหลือแค่ลูกศิษย์กับอาจารย์ อาจารย์สันติพิเชษชัยกุล ศิลปินประติมากรระดับโลก หนึ่งในผู้ออกเดินทางสะกดรอยตามหาพระพักตร์องค์พระพุทธเจ้า ด้วยแรงศรัทธาที่เปี่ยมล้นมาพร้อมกับพลังใจที่กระหายในคำตอบ นี่จึงเป็นก้าวแรกเล็กๆ ที่จะพาทุกสายตาไปสู่ความยิ่งใหญ่ และรู้ซึ้งถึงองค์พระพุทธเจ้า อย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ตั้งแต่เป็นเด็กมีความสงสัยว่า ทำไมพระพุทธเจ้าหน้าจึงไม่เหมือนคน เพราะว่าท่านเองก็สอนธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติ ความจริงคือสัจธรรม พอเรียนรู้ไปจึงรู้ว่าตั้งแต่ที่ท่านปรินิพพานไป เป็นเรื่องที่ท่านห้ามว่าไม่ให้คนยึดติด หลงไหลในสิ่งของรูปลักษณ์ต่างๆ ให้สละทิ้งหมด เพราะฉะนั้นคนอินเดียสมัยนั้นจึงไม่มีการทำสร้างอะไรที่แสดงถึงองค์พระพุทธเจ้าขึ้นมา ความสงสัยในวัยเยาว์จากวันวานนำมาสู่การค้นหาคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมพระพุทธเจ้ามีใบหน้าไม่เหมือนคนนั่นจึงทำให้เขาเริ่มศึกษาข้อมูลอย่างลึกซึ้ง และนำไปสู่การสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน จนกระทั่ง สองร้อย ปีหลังที่ท่านปรินิพพานไป ถึงค่อยๆมีสื่อสัญลักษณ์ให้รำลึกนึกถึงท่าน มีรอยพระพุทธบาท ธรรมจักร กวางหมอบ อย่างที่เห็นไว้เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า หลังจากนั้น สองพัน ปี ทำไมพระพุทธเจ้าความเป็นคนหาย เกิดอะไรขึ้น จึงเริ่มศึกษา พอเห็นว่าหน้าที่ถูกเปลี่ยนไป พระไตรปิฎกและคัมภีร์ก็เปลี่ยนไปด้วย เราจึงพบว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงจนเกิดคำถามขึ้นมาว่า เราจะปั้นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเพื่ออะไร ผมมองว่าถ้าปั้นพระพุทธเจ้าเหมือนจริง เหมือนคนขึ้นมาแล้ว เราน่าจะค้นพบคำสอนจริงๆของพระองค์เพราะรูปปั้นเหมือนจริงหายไปเป็นรูปปั้นเทพเจ้า ส่วนพระไตรปิฎกก็หายไปด้วย การเดินทางค้นหาพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าของอาจารย์สันติ และคุณเอริคา เป็นการเดินทางผ่านสามประเทศ คือเนปาล อินเดีย และศรีลังกา ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของโลกที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน แต่อาจารย์สันติเป็นผู้ริเริ่มและสร้างโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อให้พระพักตร์ที่แท้จริงของพระองค์ ได้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลก การค้นหาพักตร์ของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่การคิดขึ้นมาเอง แต่เป็นการผ่านการประชุมกับนักวิชาการทางพุทธศาสนาและนักวิทยาศาสตร์ ชั้นแนวหน้าของโลก และผมเองมีโอกาสพูดคุย และศึกษาข้อมูลจากญาติสายเลือดพระพุทธเจ้า ได้เข้าสู่ดินแดนต้องห้าม ได้เห็นรูปปั้นที่เป็นความลับของตระกูล ซึ่งผมเป็นคนเดียวในโลกที่พบหลักฐานใหม่ของใบหน้าพระพุทธเจ้า ความตั้งใจของเขาไม่เพียงแต่เดินทางเพื่อไขข้อสงสัยเท่านั้น แต่เขากำลังริเริ่มทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่สู่สายตาชาวโลก รวมถึงนำหลักธรรมคำสอนและแรงศรัทธามาสู่จิตใจชาวพุทธทุกคน อาจารย์สันติยังบอกอีกว่า แท้จริงแล้วความยิ่งใหญ่ขององค์พระพุทธเจ้าไม่ได้มาจากการเหาะเหินเดินอากาศอย่างที่เคยได้อ่านมา ทว่าพระองค์ยิ่งใหญ่จากจิตใจภายในของพระองค์ ตอนนี้เรากำลังทำพระพุทธเจ้าให้เหมือนจริง ประวัติศาสตร์จริงจะกลับมา คำสอนจริงจะกลับมา มันไม่ใช่การปั้นพระพุทธเจ้าให้เหมือนจริงเท่านั้น แต่ได้หลักธรรมคำสอนกลับมาด้วย ตอนนี้อยากให้ทุกคนรู้ว่า พระพุทธเจ้าองค์จริงท่านสุดยอดกว่าที่เรารู้กันจากปรัมปรา เหาะเหินเดินอากาศ เทวดาต่างๆ อันนั้นเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น การสร้างองค์พระพุทธเจ้าเสมือนจริงขึ้นมานั้น สิ่งสำคัญเพื่อขจัดช่องว่างระหว่างมนุษย์กับพระพุทธเจ้า เพราะรูปปั้นที่เสมือนจริงจะแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์และอาจารย์ ซึ่งช่วยให้มีความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ขั้นถึงแก่นแท้ของหลักพระธรรมคำสอนดั้งเดิมของพระพุทธองค์ นอกจากนี้ยังเป็นการปลูกฝังสายสัมพันธ์ระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์ที่เป็นพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ถือเป็นวิธีที่ทำให้เข้าถึงพระพุทธองค์ได้อีกทางหนึ่ง ถ้าเราเห็นว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าและเราเป็นมนุษย์อาจจะเข้าไม่ถึง บางครั้งคิดว่าทำไม่ได้ไม่เป็นไร มีท่านคนเดียวที่ทำได้ งั้นเอาท่านขึ้นหิ้งกราบไหว้กัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำให้ท่านเป็นมนุษย์จริง อย่างที่ท่านสอน มันก็จะเหลือแค่ลูกศิษย์กับอาจารย์ เราจะเข้าถึงพระองค์ท่านได้มากขึ้น คนจะกล้าปฏิบัติตามคำสอนที่แท้จริงของท่าน มันจะทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น ถ้าทุกคนปฏิบัติตามที่ท่านสอน ตรงนี้เลยคิดว่าไม่ใช่สิ่งที่ผิดอะไร ถ้าจะทำสิ่งที่ถูกต้องอย่างที่พระองค์สอน อาจารย์สันติเปรยขึ้น ก่อนจะเล่าต่อไปถึงขั้นตอนการทำโครงการตามหาพระพักตร์ขององค์พระพุทธเจ้า ซึ่งมีการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วน มีการปรึกษาหารือกับเหล่านักวิชาการ และผู้เชี่ยวชาญจากสาขาต่างๆร่วมกัน เพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบที่ใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุด ผมไม่ได้คิดเอง หลับฝันเองว่าเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้น ผมเชิญปรมาจารย์ด้านพระพุทธ ด้านจิตวิทยา ด้านโบราณคดี ด้านประวัติศาสตร์ ผมเอามาหมดเลย ผมศึกษาแล้วรับคำปรึกษา เพื่อจะดีไซน์ออกมาว่า พระพุทธรูปออกที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด ตามประวัติศาสตร์ของโลก มีความเป็นไปได้เท่าไหร่ ต้องมีข้อมูลอ้างอิง ผมไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อคนไทยของเรา คนเอเชีย หรือคนที่นับถือศาสนาพุทธทุกคนบนโลกใบนี้เท่านั้น แต่ยังไปสู่มวลมนุษยชาติ คนศาสนาอื่น ประเทศอื่น ชาติอื่น ซึ่งเขาอาจจะกลับมาเห็นและชื่นชมว่า คนไทยเอาจริงเอาจังมาก ทำของจริงที่พิสูจน์ได้ เขาจะเกิดความเชื่อและความนับถือ อยากเดินทางมาบ้านเรา ภายหลังจากการเดินทางค้นหาพระพักตร์พระพุทธเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจารย์สันติได้เตรียมสร้างประติมากรรม โลหะรูปปั้น พระพุทธเจ้าขนาดเท่าจริง และขนาดใหญ่ที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดในโลก ซึ่งจะความละเอียดสูงและสมจริง ขนาดความสูง สิบเก้า เมตร เพื่อถ่ายทอดตัวตนที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นการย้อนกลับไปสู่ยุคสมัยเมื่อเกือบ สองพันหกร้อย ปีแห่งพุทธกาล โดยจะประดิษฐาน ณ ประเทศไทย เพื่อเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ประเทศอีกด้วย รูปปั้นพระพุทธเจ้าที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดในโลก จะสามารถสื่อถึงคำสอนของพระพุทธองค์ ในเรื่องสัจธรรม และสภาวะที่เป็นจริงได้อย่างแม่นยำชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งผู้ที่ได้รับชมรูปปั้นพระพุทธเจ้าที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดในโลก จะสามารถย้อนรำลึกนึกถึงประวัติศาสตร์ได้อย่างลึกซึ้ง ถึงแก่นแท้แห่งสัจธรรมมากขึ้น การปั้นพระพุทธรูปให้เป็นมนุษย์ ถือว่าถูกต้องที่สุดตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์เอง ผมขอยืนยัน ดอกเตอร์มิลานสักยะ สายเลือดพระพุทธเจ้าชาวเนปาล ผู้เชี่ยวชาญด้านพุทธศาสนา กวี จิตรกร นักเขียน และนักแปลภาษาโบราณ แปด ภาษา มีความสุขและปิติมาก เมื่อทราบว่าอาจารย์สันติมีความคิดที่จะปั้นพระพุทธเจ้าแบบเหมือนจริงที่สุดตามประวัติศาสตร์ของโลก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คนทั่วโลกจะได้เห็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าเสมือนจริงที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังกลายเป็นแหล่งรวบรวมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่สมบูรณ์ รวมถึงเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอีกด้วย